แต่คือโรงเรียนแพรเนี่ยจะเป็นโรงเรียนชายล้วนและแบบอาจารย์ที่โรงเรียนจะไม่ให้แต่งหน้านะคะ แต่ว่าแพรก็แบบยอมรับอะค่ะว่าผิดกฎระเบียบ แล้วก็แบบมันไม่เหมาะสมนะคะในการแต่งหน้า แต่คือแบบเราก็อยากจะดูดีเนาะก็แบบ ขอแต่งหน้าแบบเบาๆแล้วกันไม่ให้ครูว่า แล้วพอเราแต่งหน้าเบาๆครูอาจารย์ก็ไม่ว่าเรา แล้วก็ทำให้เราดูดีแล้วก็สุภาพด้วยค่ะการแต่งหน้า แล้ววันนี้แพรก็จะมาแต่งหน้าเป็น guideline ให้เพื่อนๆชมนะคะ เพื่อนๆทั้งผู้หญิงตุ๊ดและกระเทย <laughs> ทั้งหลายก็สามารถแต่งกันได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ ก็จะลงรองพื้นแต่วันนี้จะขอขี้โกงนิดนึง ขอเป็นรองพื้น high-end อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ารองพื้น drugstore เนี่ยจะมีแค่ที่บ้านเนี่ยจะมีแค่ Revlon ค่ะ แล้ว Revlon มันคือผิวขาวกว่า และอันนี้จะเป็นสีผิวแพรนะคะ แล้วก็ใช้แล้วจะเป็นแบบงานผิวอะค่ะ งานไม่หล่ออะ แตะเลยค่ะ แปรงนะคะ แปรงหัวอย่างนี้นะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นค่ะ เพื่อ ใช้แปรงเนี่ยจะสวยกว่านะคะ เพราะว่ามันจะกลืนไปกับผิวเลยอะค่ะ แล้วมันจะเนียนกว่า แล้วก็จะดีกว่าใช้นิ้วนะคะ นี่ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาแพรก็จะใช้ Wet n Wild นะคะ อันนี้จะเป็น Concealer Palette นะคะ เป็น palette เล็กๆ จะใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ใช้บริเวณตรงนี้นิดนึง เป็นสิวเนี่ยปกปิดไป เป็นรอยสิวนะคะ กันด้วยแป้งนะคะ เป็นแป้งเด็กไปที่ไม้นะคะ ก็จะใช้กับแป้งหัวใหญ่ๆนะคะ เซตทุกอย่าง เสร็จแล้วแพรก็จะมาเขียนคิ้วต่อเลยนะคะ จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเคสนะคะ จะเป็นหัวตัดอย่างนี้นะคะ แล้ว ก็จะมีฟองน้ำมาให้ด้วย ในการเกลี่ย เขียนคิ้วตามรูปทรงของเพื่อนๆเลยนะคะ ขอโทษนะคะ ลืมบอกสี อันที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มมันจะดูแบบ จะดูชัดไป เดี๋ยวครูอาจารย์จะจับได้เอา เสร็จแล้วก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยตรงบริเวณหัวให้ดูธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะลงบลัชออนกันเลยค่ะ บลัชออนวันนี้ก็ใช้ของ Revolution นะคะ จริงๆ palette เนี้ยมันเป็น bronzer อันนี้แล้วก็ไฮไลท์อันนี้แต่วันนั้นที่โรงเรียนทำตกไปแล้วก็แตกไป2อันเลย แต่ดีที่ยังมีบลัชออนอยู่ แล้วบลัชออนเนี่ยสีแบบ ธรรมชาติมากค่ะ เป็นสีชมพูพีชๆนิดนึง วิธีการปัดนะคะ ก็ปัดขึ้นไปนะคะ อย่าปัดลง เพราะว่าจะได้ดูแก้มไม่ดูย้วยนะคะ จะได้ไม่ดูแก่ เห็นไหมคะ สีจะแบบธรรมชาติมาก ปัดเบาๆก็สวย พอปัดบลัชออนเสร็จแล้วนะคะ แพรก็จะใช้ ไฮไลท์ของ canmake ต่อเลยค่ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้ สีสวยด้วยใช้แป้งที่เขาให้มาเลย ใช้บริเวณตรงนี้นะคะ โหนกแก้มนิดนึง จมูกหน่อยนึง มุมปากนิดหน่อย ก็ใต้คางนิดนึงนะคะ ลงลิปกันเลยนะคะ ลิปของวันนี้ก็จะใช้ของ Clio นะคะ เป็นของเกาหลี สีธรรมชาติและสวยมากค่ะ แต่ไม่ค่อยติดทนนะคะ ต้องพกไปโรงเรียนทุกวันค่ะ เวลาแบบทานอาหารเสร็จก็ต้องเติมตลอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ